กำแพงฟังกำแพง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บัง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 บอล
โอ๊ตยิงเลยโอ๊ตยิงเลย
เร่ง
เอาบอลมาเตะแม่ ประตู
เส้นอยู่นี่ลูกเส้นอยู่นี่ครับ ขยับมาเข้าร่มก็ได้เนี่ย
เตะเตะเตะ บังบังบังลงเตะ บังลง เรื่องไงบ้านเตะ
เอาเลยดักเอาโอ๊ตเลย
โดยเขามั่วไหมโดเบิ้งบอลไหม
ไอ้ยื่นนั้นกัน เป็นมุกกูกันเอ้ยอีกเอากูบอกยังแต่มึงไทย
โดยยังเขามั่วไหม
ยิงแรงแรงยิงแรงแรง
แรงบอล
ขยายออกดักเอาเลย
บังบอลบังบอล
ขยายออกดักเอาเลยดักเอาเลยตายแล้ว
เออนั่นแหละ บาสขึ้นไปบาสสวย
โอ้จาน
ฟังขอโทษขอโทษก่อน
ไปไปฟิวฟิวดันไป
หน้าบอลหน้าบอลสองคนพอสองคนพอโอ๊ต
ตูมไปเลยตูมไปเลย
หน้าบอลคนเดียวพอคนเดียวพอ
ออกไปพุ่นละหาปากกาฟิวข้างหน้า เออ
ไปโอ๊ตโอ๊ตเอาอยู่
เดินมา
ไปโอ๊ตเร็ว โอ๊ย
ขอโทษ
โอ๊ตไปดิ
โดดโดด
ป้องป้อง
โอ้ย โดดเบิ้งบอล
ไปยืนรออีกยัง
เด่นมั่ว
ออกมาเร็วๆดูที่
ยืนอยู่นี่ละพอแล้ว
ยิง
ยิง
ยิงช่วยกันอีกลูก
ยิงอีกลูก ยิง เอายิงอีกยิงอีก
เอาช่วยกัน โยนให้กันลูก ให้กัน
แฟนบอลครับ
บังสองคนบังขวัญไปสองคน
<laughs> ยังมาคนละขนาดนี่
เฮ้ยไปหัวมาได้มาน่ะนี่ไงพี่เขาอยู่ตรงนี้นะ เอา เนี่ยมาดูพี่เขาเอาไว้เขาอยู่เลยนะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
สวยเขาลูก
ดูแล้วนะครับ
ประตูกับน้ำอีกแล้ว
หมายเลข
โอ้ยเนาะ
3 นี่ครับ
ไม่เป็นไร
แรก
กำแพงกำแพง
คุณพี่ถอยไปอีกไหมได้บ้าง เดินเดินเดิน โอ้ยถ้าเขา เข้าบอล
เดียวอย่าขึ้นสูงเดียว
เข้าบอล
ดูหลังด้วยเด้
โอ๊ตได้ไหม โอ๊ตได้ไหมลูกส่งส่ง เอาคุณนี้ส่ง ลงยิง
ประตู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ประตูแล้วครับ เป็นหมายเลข7ครับ
ถอยไปอีกไหมคุณนี้ นี่กับดิวนี่ตรงนี้ตรงนี้
ศีรษะครับ
อะไรอ่ะ
น่าจะมึนๆ
ล้างหน้าล้างตาลูก
พนมพนมเลย
เออ เอาสงกรานต์
เอาบอลสงกรานต์ยิง เอาดาบไปเบียดเขาหน่อยนะ
ไปเบียดไป ทุ่มกับแม่สงกรานต์ละ
ดาบคนสิ
เออเอายิง
เอายิงยิงสวยงามมาก
เอาใหม่เอาใหม่
สวยงามนี้
อย่าบอลอย่ารีบลูก
บองฉีกมานี่มานี่
อยู่เหงาเหลือเกินครับ
ไปแม่
ครับผม
ยิง
อย่างเดียว เอา
ตามตาม
ไปเลย
ไปเลี้ยงไป เจียขึ้นไป
ไปภูริเอาได้ไหมลูก ต้องการยาว
ปองปองรอ ปองตามตามตาม ยิงเลย
เรียกเรียกเดียว
โอ้ยมึงโกกูเป็นกูว่าเสียว่ามึงเป็น
โอ้ด้านข้างนะครับ
แต่ว่าเลือกมาเรียนน้ำกันครับตาฟิวบ่เนี่ย ฮะบอสนะครับ ขอกินน้ำก่อนพักก่อน
ปองปองฉีกมา ติด
ตรงกลางมาส่งมา
บอลแล้วครับ
ยิง
ไปวัดออกข้างซ้ายครับ
ปองไปไปยิงยิงซ้ายเลย
ตวัดเข้าโอ้โห ด้านข้างได้ครับ
ตาฟิวจะเอาบอลกับเพื่อนก่อนบอลมาถึงก่อนพ่อดู
แถวสองโค้ชแถวสอง
พ่อดูทรงแล้ว
เอา ตรงกลางยิงยิง
ยิงยิง เอ็ม
สงกรานต์เรียกเอาแฮนด์บอลเลยไหม เกาตัว เนี่ยตามหมดเลยไหม อ๋อสงกรานต์ของยิ่งเลยครับ
ต้องการไม่ยิงแห้งเด้อ ไม่ต้องยิงแห้ง ยิงค่อยๆ
ตรงเป็นตุง
ยิงค่อยๆ
โอ้โหสวยงามครับสงกรานต์ครับ เอาขวาครับ บอลยิงเลยครับ ตั้งใจนะครับ
ป้าไม่ต้องยิงพอแล้วเล่นง่ายๆเล่น ต่อบอลเล่นไล่บอลมันกับยุบมันต้องไปอยู่ไหนไล่บอลเดียว
ปองเติมเติม
ต่อบอลเอาเล่นให้มันได้เล่น น้องกันเลย